เจอแล้วเจอแล้วแม่ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้เขาได้เจอกับพ่อของเขาแล้ว
ลีออนเนี่ย ลีออน
สวัสดีครับทุกท่านผมTHEONE ชาแนลครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆของ น้องหมาตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาได้ หายไปในคืนวันที่ 31 ครับเขามีชื่อว่าน้อง บิ๊กซีนะครับเดี๋ยวนี้เราเจอตัวเขาแล้วไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเราจะไป รับเข้ามาเจอแม่ของเขานะครับ ว่า เราจะดูว่าแม่เขาดีใจขนาดไหนครับ คนเราพลัดพรากกันก็เจอหน้ากันก็ยัง ร้องไห้ดีใจครับ เดี๋ยววินาทีนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายเรื่องราวไปด้วยนะครับ รอให้เพื่อน รอติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปยาวๆครับ
ไปรับน้องหมาไปรับน้องหมา
ได้ไงนอนอยู่นั่นหรือมั้ง
ฮะ
นั่นน่ะ
นั่น
บิ๊กซี มานี่แล้วลูกนะ เร็วกินนมแล้วมา
ลงรถก่อน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ
ต้อง
ลงรถเลย
เร็ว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 กินนมเร็ว
เรากลับบ้าน
โอ้มาอยู่นี่เหรอ กินข้าวบ้างหรือเปล่าลูก
ถ่ายหมาไปด้วย
มานี่
ถึงแล้วครับถึงแล้วบอกดิ
ถึงแล้ว
ขึ้นมา เปิดประตู โอ้ มาขึ้นมาลูกมาขึ้นมาเร็ว นะมานี่มากินขนมนะ มาขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา แดงมาอุ้มขึ้นรถก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นรถเลย เช้านี้
อุ้มมาก่อนอุ้มขึ้นรถให้จับมัน มาอยู่นี่เหรอ
นี่ ผมจะถ่าย เจอครับน้องบิ๊กซีจะเจอแล้วจะกลับบ้านแล้ว
มานี่มา
ยังไม่อุ้มมาเชียร์
จับแล้ว ถ่ายไปเลย
เออ นี่
เจอแล้วเจอแล้วแม่ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้เขาได้เจอกับพ่อของเขาแล้ว
ลีโอนี่ ลีโอนี่ ลีโอ
ดีใจมันดีใจมัน
เดี๋ยวฮะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวมึงอย่ากัดมันนะมึงดมลูกมึงหรือเปล่า
มาเร็วมาเร็วแม่ไปไหนอ่ะ
มันรู้แล้วมันเป็นลูกมันอะ มันดีใจได้กลับบ้าน
มาอยู่หลายวันเขาบอกว่าไปอยู่ตรงนั้น2-3 วันไม่รู้ก่อนหน้านั้นไปอยู่ไหน
แล้วมันตกใจอ่ะพวกปีใหม่อะไร
เออ
มันได้ยินเสียงพลุอ่ะมันก็ไปเรื่อยๆ
แม่จะจำได้ไหมเนี่ย
ได้มันต้องจำได้เพราะมันเป็นแม่ลูกกัน
กลับมาสู่ครอบครัวแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ดมกันใหญ่เลยตอนนี้
ตกใจพลุปีใหม่
หิวข้าวเปล่า หิวข้าวเปล่า หิวข้าวเปล่า
ยัง ใส่ชื่อจ๋าหน่อย
โอ้ดีใจด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องของเราด้วยนะครับ โอ้สู่อ้อมกอดของครอบครัวครับ ถ้าเป็นคนก็ ร้องไห้ร้องห่ม จากไปตั้งแต่ที่31นะครับ31 ธันวาเขาจุดพลุกันเขาเลยเตลิดไป หาไม่เจอเลย
เฮ้ยมันดีใจเลย
ถ้าไม่เจอวันนี้ก็ไม่ได้เจอ
เออดีใจนะมัน
เจอครอบครัวแล้ว
ดีใจ
โอเคครับก่อนจากลากันแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับ
ดีใจใหญ่เลยเห็น
โอเค